สวัสดีนักเรียนชั้นป สามทับหนึ่ง ทุกคนค่ะ กลับมาพบกับคุณครูปออีกแล้วในวิชาภาษาไทยนะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องอะไร เด็กๆติดตามกันด้วยนะคะ ว้าว วันนี้คุณครูจะมาชวนเด็กๆกินหมูกระทะกัน แต่ว่าคุณครูอยากให้เด็กๆช่วยกันหาอุปกรณ์หรือว่าวัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียมกันก่อนนะคะ โดยอย่างแรกที่เราจะต้องเตรียมคือ เตา อย่างที่สอง ต้องมีกระทะ อย่างที่สาม คือหมู เออ อย่างที่สี่คืออะไร กุ้ง อย่างที่ห้าที่เราจะต้องเตรียมคือ เห็ด และอย่างที่หกที่คุณครูมีอยู่คือ ผักกาดขาว เท่านี้เราก็จะได้กินหมูกระทะกันแล้ว เย้ คำว่าเตา กระทะ หมู กุ้ง เห็ด ผักกาดขาว เด็กๆทราบไหมคะว่าคำเหล่านี้คือคำอะไร คำเหล่านี้คือคำนามนั่นเอง คำนามนะคะ คำเหล่านี้นะเป็นคำนาม เด็กๆน่าจะเคยเรียนคำนามนะคะ มาในชั้นป หนึ่ง ป สอง เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของคำนามกันอีกครั้ง เด็กๆจะต้องตอบได้แล้วแน่นอนว่าคำนามคืออะไร อ้าว แต่ก่อนอื่น คุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ ช่วยจัดหมวดหมู่ของคำเหล่านี้ที่เราบอกกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าอยู่ในหมวดของอะไร ระหว่างเครื่องใช้ เนื้อสัตว์ หรือว่าผัก เริ่มต้นที่คำแรกคำว่า เตา เด็กๆคิดว่าอยู่ในหมวดของอะไรคะ ตอบเลย คุณครูรอฟังอยู่ หมวดของเครื่องใช้ ถูกต้อง คำต่อมาคือคำว่ากระทะ อยู่ในหมวดของอะไรดี เครื่องใช้ ถูกต้อง คำว่าหมู อยู่ในหมวดของอะไร ระหว่างเนื้อสัตว์ หรือผัก อยู่ในหมวดของเนื้อสัตว์ ถูกต้อง กุ้ง อยู่ในหมวดของเนื้อสัตว์ ถูกต้อง เห็ด อยู่ในหมวดของ ผัก ถูกต้อง และอย่างสุดท้ายผักกาดขาวแน่นอนว่าอยู่ในหมวดของ ผักนั่นเอง คำเหล่านี้นะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าเตากระทะที่อยู่ในหมวดเครื่องใช้ หรือว่าหมูกุ้งที่อยู่ในหมวดเนื้อสัตว์ หรือเห็ด และผักกาดขาวที่อยู่ในหมวดผักนะคำเหล่านี้ทั้งหมดเป็นคำนามทั้งสิ้นเลย ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆหยิบหนังสือเรียนภาษาไทย แล้วเปิดไปหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เพื่อใช้เรียนไปกับ วิดีโอของคุณครูได้เลยนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าคำนามหมายถึงอะไร เออ ตอบได้หรือเปล่า คำนามคือคำที่ใช้เรียก คน สัตว์ สิ่งของและสถานที่นั่นเอง คุณครูมีตัวอย่างด้วยนะคะ คำนามที่ใช้เรียกคนนะ อย่างแรกคำนามที่ใช้เรียกคน ตัวอย่างเช่น พ่อแม่ เออ คำว่าพ่อแม่นะคะ เป็นคำนามที่ใช้เรียกคน คำนามที่ใช้เรียกคน ตัวอย่างที่สองคือ หมอ ตัวอย่างที่สาม ครู และคำสุดท้าย คำนามที่ใช้เรียกคน ตัวอย่างสุดท้ายคือ นักดับเพลิงค่ะ เราไปดูตัวอย่างของคำนามในหมวดของสัตว์กันบ้าง เช่นคำว่า ฉลาม แมว แกะ นกยูง เป็นต้นนะ เป็นต้น ต่อมาในหมวดของสิ่งของ สิ่งของนะ นอกจากคำว่าเตา คำว่ากระทะนะคะ เมื่อสักครู่ที่เราจัดหมวดหมู่กันไปแล้ว นอกจากนี้ยังมีคำว่า ลูกบอล ตัวอย่างถัดมา รถยนต์ โทรศัพท์ และกระเป๋าเป้ เป็นต้นนะคะ ก็คือคำที่ใช้เรียกสิ่งของรอบๆตัวนี่แหละนะ ก็คือคำนามทั้งนั้นเลยนะคะ และคำที่ใช้เรียกสถานที่ตัวอย่างเช่น สนามฟุตบอล สนามฟุตบอล โรงพยาบาล โรงเรียน หรือถนน เออ คำพวกนี้นะคะ เป็นคำนามทั้งนั้นเลย นอกจาก คำทั้งสี่คำนี้นะคะ ที่ใช้เรียกสถานที่นะ ที่ใช้เรียกสถานที่แล้ว ยังมีเช่น วัด บ้าน ธนาคาร สวนสนุก สวนสาธารณะ เป็นต้นค่ะ หลังจากที่เรารู้ความหมายของคำนามไปแล้วนะคะ คำนามเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะ เป็นคำนามที่ใช้เรียกชื่อทั่วๆไป ไม่ได้เจาะจงใครเลยนะคะ แล้วอีกชนิดหนึ่งคือคำนามชี้เฉพาะ นะคะ คำนามชี้เฉพาะก็คือ เป็นคำนามที่ใช้ เรียกชื่อเฉพาะนะคะของคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ซึ่งมีเพียงหนึ่งเดียว ซึ่งมีเพียงหนึ่งเดียว เออ มีเพียงหนึ่งเดียวนะคะ ตัวอย่างเช่นอะไร คำนามไม่ชี้เฉพาะเช่นคำว่า พ่อ พ่อเนี่ย คนที่มีลูกแล้วที่เป็นผู้ชายเนี่ยเรียกพ่อหมดเลย แต่ถ้าชี้เฉพาะล่ะ เช่น พ่อสมบัติ เออ ถ้าบอกว่าพ่อเนี่ยไม่รู้ว่าใคร ถ้าบอกว่าพ่อไม่รู้ว่าใคร แต่พอบอกว่าพ่อสมบัติปุ๊บ รู้เลยว่า อ๋อ คนนี้นี่เอง มีคนเดียวเท่านั้นแหละนะคะ มีคนเดียวเลยนะ นอกจากนี้ตัวอย่างถัดไป คำที่คำนามไม่ชี้เฉพาะ เช่น หมอ เออ ถ้าเราไปโรงพยาบาลนะคะ บอกว่ามาหาคุณหมอค่ะ เขาก็งงว่า อ้าว หมอคนไหนล่ะ คุณจะมาหาหมอคนไหนคะ เออ เขางงเลยว่าจะมาหาหมออะไร แต่ถ้าเราระบุไปเลยนะ ชี้เฉพาะไปเลยว่า อ๋อ มาหาหมอสงครามค่ะ เออ เขาก็จะพาเราไปถูกต้องนะ พาเราไปได้ ไปหาหมอสงครามได้ถูกต้องนะคะ หรือคำนามถัดมานะ ตัวอย่างถัดมาเช่น ครูนะ ถ้าบอกว่าครูก็คือใครไม่รู้นะ ทุกคนที่สอนหนังสือนะ เรียกว่าครูหมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าชี้เฉพาะไปเลยว่าครูปอ อ๋อ รู้เลย ครูปอคนนี้นะคะ รู้เลยนะ ถ้าไม่ชี้เฉพาะคือครู แต่ถ้าชี้เฉพาะคือครูปอ มีเพียงคนเดียวเท่านั้นแหละบนโลกใบนี้นะคะ ครูปอมีเพียงหนึ่งเดียว ตัวอย่างถัดมานะคะ ถ้าคำที่ไม่ชี้เฉพาะเช่นคำว่าแมวนะ แมวบนโลกนี้อาจจะมีหนึ่งร้อยล้านตัวนะ แต่ถ้าเราชี้เฉพาะเจาะจงลงไปเลยว่า แมวชื่อโคอี้ เออ โคอี้เนี่ยเป็นแมวของคุณครูเองนะคะ คุณครูจะเรียกแมวของคุณครูว่าโคอี้ เออ มันมีชื่อใช่ไหม เราก็เรียกไปเลย ซึ่งโคอี้เนี่ย ทั้งโลกใบนี้มีเพียงตัวเดียวเท่านั้นแหละนะคะ แต่ถ้าบอกว่าแมวเนี่ยคือไม่รู้เลยนะว่าแมวตัวไหน แต่พอเรียกชื่อเฉพาะลงไปปุ๊บว่าโคอี้ รู้เลยว่าเป็นแมวตัวนี้นี่เอง ตัวอย่างถัดมา โรงเรียนค่ะ ไม่ชี้เฉพาะ โรงเรียนในประเทศไทยมี ห้าหมื่น กว่าโรงเรียน แต่ถ้าชี้เฉพาะเจาะจงลงไปเลยว่าเป็นโรงเรียนเทศบาลสามสระกระเทียมนะ ก็คือโรงเรียนของเรานี่แหละ ทั้งประเทศไทยมีหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะก็คือเรียกทั่วๆไปนะ แต่พอชี้เฉพาะปุ๊บ ก็คือเรียกสิ่งที่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ หลังจากที่เรารู้ความหมายของคำนามไปแล้ว เรามารู้หน้าที่ของคำนามกันบ้าง คำนามนะคะ มีหน้าที่อะไร ก็จะมีหน้าที่ได้หลากหลายหน้าที่นะ ตัวอย่างเช่น จะทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ซึ่งประธานของประโยคก็คือผู้ที่กระทำหรือผู้ที่แสดงอาการต่างๆนั่นเองค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำนามแบบที่เรากำลังเรียนอยู่นี่เลย ตัวอย่างเช่นประโยคแรก ตำรวจจับผู้ร้าย เออ ประธานคือ ตำรวจ เป็นคำนามที่ใช้เรียกอะไร เรียกคนสัตว์สิ่งของหรือว่าสถานที่ เออ เป็นคำนามที่ใช้เรียกคนนั่นเอง เป็นแบบไม่ชี้เฉพาะหรือเป็นแบบชี้เฉพาะ เออ ตำรวจ ไม่ชี้เฉพาะนะคะ เพราะว่าตำรวจในประเทศไทยมีหลายร้อยหลายพันคนเลย เราไม่ได้เจาะจงว่าตำรวจคนไหนที่จับผู้ร้ายนะ ตัวอย่างถัดมา นาทีขับรถยนต์ ประธานคือ ถูกต้อง นาทีนะคะ นาที เป็นคำนามที่ใช้เรียกคนอีกแล้วนะ แต่ว่าทีนี้เป็นคำนามที่ชี้เฉพาะนะคะ เพราะว่านาทีเนี่ยน่าจะมีคนเดียวเท่านั้นเลยนะ ตัวอย่างถัดมา ปลาว่ายน้ำ ประธานคือ ปลา เออ เป็นคำนามที่ใช้เรียกสัตว์นะคะ ไม่ชี้เฉพาะนะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าปลาอะไร ปลาฉลามหรือเปล่า หรือว่าปลานีโม่ เราไม่รู้เลยนะ ตัวอย่างถัดมา แมวจับหนู ประธานคือ แมวนะคะ แมว เป็นคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะนะคะ ใช้เรียกสัตว์นะ และตัวอย่างสุดท้าย ปอชอบกินหมูกระทะ ประธานคือ ปอ นะ ปอ เป็นคำนามที่ใช้เรียกคนนะคะ ซึ่งเป็นคำนามที่ชี้เฉพาะด้วย เพราะว่าปอมีเพียงคนเดียวบนโลก นั่นก็คือครูปอนั่นเอง นอกจากเป็นประธานของประโยคแล้วยังเป็นกรรมของประโยคได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งกรรมของประโยคก็คือผู้ที่ถูกกระทำหรือสิ่งที่ถูกกระทำนั่นเอง ตัวอย่างประโยคแรก เช่น แมวจับหนู เออ เมื่อกี้ประธานคือแมวใช่ไหม ทีนี้เรามาหากรรมของประโยคกัน กรรมคือหนู เออ เป็นคำนามที่ใช้เรียกสัตว์นะคะ ไม่เจาะจงนะ ไม่เจาะจง ไม่ชี้เฉพาะนะจ๊ะ ตัวอย่างที่สอง น้องดื่มนม กรรมของประโยคนี้คือคำว่า นม ถูกต้อง ตัวอย่างที่สาม พ่อกินข้าว กรรมของประโยคนี้คือคำว่า ข้าวนะคะ และประโยคสุดท้าย อ้ำเตะฟุตบอล กรรมของประโยคนี้คือคำว่า ฟุตบอลนั่นเอง เป็นคำนามนะที่ใช้เรียกสิ่งของนะคะ ไม่ชี้เฉพาะ ไม่ชี้เฉพาะนะจ๊ะ อ่ะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องคำนามกันไปเรียบร้อยแล้ว เรามาสรุปความรู้กันดีกว่า หนึ่งเลยคือคำนามเป็นคำที่ใช้เรียกคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่นะคะ สองคือคำนามเนี่ยแบ่งออกเป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะตัวอย่างเช่นครู ถ้าเป็นคำนามชี้เฉพาะล่ะ เช่นครูปอนะ คำนามชี้เฉพาะคือมีเพียงสิ่งเดียว มีเพียงอย่างเดียว มีเพียงคนเดียว มีเพียงสถานที่เดียวนะคะ นั่นเอง และข้อสุดท้ายคำนามจะทำหน้าที่เป็นทั้งประธานและเป็นกรรมของประโยคได้ด้วยนะ ตัวอย่างเช่น ประโยคนี้ แมวจับหนู ประธานนะคะคือ ประธานคือ แมว จับหนู แสดงว่ากรรมของประโยคนี้ก็คือคำว่า หนูนั่นเองนะคะ คำนามเป็นได้ทั้งประธานและกรรมของประโยคเลยคำนามนะคะมีประโยชน์นะ คำนามเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีคำที่ใช้เรียกสิ่งต่างๆรอบตัวเรานั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรียกคนก็ได้ เรียกสิ่งของรอบตัวก็ได้ เรียกสัตว์รอบๆตัวก็ได้ หรือว่าจะเรียกสถานที่ที่เราผ่านไปนะคะ หรือว่าสถานที่ที่เราไปท่องเที่ยวก็ได้นะ คำนามทำให้เรามีคำใช้เรียกสิ่งต่างๆรอบตัวเรานั่นเองนะคะ นี่คือประโยชน์ของคำนาม ทีนี้เรามาทำงานที่เรารักกันดีกว่า งานที่คุณครูมอบหมายนะคะ คือใบงานที่สองเรื่องนามนี้มีเจ้าของนะ หน้าตาของใบงานที่เราจะต้องทำนะคะ เป็นแบบนี้ ใบงานนี้นะคะ คุณครูได้แจกไปแล้วนะ คำชี้แจงคือให้เด็กๆเขียนคำนามที่รู้จักหมวดละสามคำ หมวดแรกคือชื่อคน นะ หมวดที่สองคือชื่อสัตว์ หมวดที่สามชื่อสิ่งของ และหมวดที่สี่ชื่อผลไม้นะคะ เด็กๆก็เขียนไปเลยหมวดละสามคำ คำแรกของชื่อคนอาจจะเป็นชื่อเราก็ได้ อูนะ ชื่อเราหรือว่าเป็นคำที่ใช้เรียกคนอื่นๆนะคะ เช่นครู หมอ พยาบาลนะคะ เป็นต้นนะ เด็กๆทำให้ครบนะคะ ทั้งสี่หมวดเลยนะ หมวดละสามคำนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ลงในโน้ตที่คุณครูตั้งไว้ให้นะ ให้เรียบร้อยเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนกับคุณครูจนจบเลยนะ ครั้งหน้าเราจะเรียนเรื่องอะไร คุณครูฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ